อมตะธรรม หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย เทวดาประจำตัว มีทุกคนไหม และมีกี่องค์ เทวดาประจำตัว ถ้าคนทำกรรมฐาน เทวดามีเพียบ มีเป็นโกฏ คนที่ทรงอารมณ์ดีๆ มีเทวดา ภูมิทั้งหลายติดตามนับเป็นโกฏ ถ้าอย่างเรานี่ มีอยู่ตอนสวดมนต์ อารมณ์ดีก็มี ถ้าอารมณ์ฉุนเฉียวเขาไม่มา เพราะเขาเจ็บ เขาไม่สบาย เขาไม่อยู่ใกล้ เหมือนคนอารมณ์ดี ใครก็อยากอยู่ใกล้ คนอารมณ์ไม่ดี ใครก็ไม่อยากอยู่ใกล้ มนุษย์เปลี่ยนอารมณ์ได้ ให้รีบเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยนตอนยังมีรูปมีนาม อย่าให้ชินกับอารมณ์ไม่ดี เวลาตายแล้ว อารมณ์ไม่ดีนี่เสร็จเลยนะ อย่าไปนับเวลา เป็นร้อยเป็นพันปี หลวงปู่ดู่ท่านว่าให้ฝึกไว้เตรียมตัวตาย อารมณ์ไม่ดี ความสว่างของจิตก็ไม่มี เพราะฉะนั้นสวดมนต์บ่อยๆ นึกถึงพระบ่อยๆ มันเป็นการเบนกระแสที่ไม่ดี อย่าให้อารมณ์ไม่ดี มันอยู่นาน ถ้านานมันจะกินธาตุเรา เวลาจิตเราอยู่ในบุญ อยู่กับพระที่เราสร้าง เทวดาก็น้อมมาด้วย พลังงานของพระท่านก็ไปที่เทวดาด้วย นับประโยชน์ประมาณไม่ได้ และบูชาเทวดาประจำตัวแบบนี้ ชีวิตพุ่งรุ่งโรจน์ เราทุกๆคนจะมีเทวดาคอยคุ้มครองอยู่ ซึ่งเทวดาเหล่านี้จะปกปักรักษา และดูแลดวงชะตาของเราให้อย่างราบรื่นและมีความสุข หากคุณรู้ว่าเทวดาประจำวันเกิดของคุณ คือองค์ไหน และได้กราบไหว้บูชา อุทิศผลบุญให้เทวดาประจำตัวทุกครั้ง ท่านก็จะคุ้มครอง และทำให้ชีวิตมีแต่ความสุข ความเจริญ ปัดเป่าสิ่งร้ายๆออกไปจากชีวิต มาดูกันว่า คนแต่ละวันเกิดมีเทวดาประจำตัวชื่อองค์ใดบ้าง คนเกิดวันอาทิตย์ เทวดาประจำตัวคือ พระสุริยะเทพบุตร หรือพระอาทิตย์ เป็นเทพประจำวันอาทิตย์ มีหน้าที่ให้แสงสว่าง และความอบอุ่นแก่โลกมนุษย์ โดยพระอาทิตย์จะมีผิวกายสีแดง และมีราชสีห์เป็นพาหนะ คาถาบูชาพระสุริยะเทพบุตร เทวราชา ระวิเทโว รัตตวันโน ปัทมราคะวัติโก สีหวาหนัง กัตวาจักวาลานุยันโต อิสานาทิสายะ ทิตะโกวะ ตังนะมามิหัง หรืออวิสุ นุสานุติ สวด6จบ คนเกิดวันจันทร์ เทวดาประจำตัวคือ พระจันทเทพบุตร หรือเทวดาพระจันทร์ทรงม้า ในตำนานเล่าว่า พระจันทเทพบุตร หรือโสมเทพ เป็นโอรสของอัตฤมุนีพรหมบุตร เกิดมาจากมหาสมุทร เพื่อกวนน้ำอมฤต และมีการไปลักพานางดารา มเหสีของพระพฤหัสบดี จนในที่สุดก็เกิดเป็นสงครามระหว่างพระจันทร์และพระอินทร์ขึ้น คาถาบูชาพระจันทเทพบุตร เทวราชา จันทเทโว ปิตทานวันโน ปิตทานวัตถิโก อัสสวาหนัง กัตวา จักวาลานุยันโต ปาจินาทิสายะ ทิตะโกวะ ตังนะมามิหัง หรือ อิระชาคตะระสา สวด15จบ คนเกิดวันอังคาร เทวดาประจำตัว คือพระภูมิเทพบุตร เป็นเทพชั้นผู้ใหญ่อยู่ทางด้านทิศอาคเนย์ของจักรวาล มีกายสีชมพู และจะมีกระบือเป็นพาหนะ โดยพระอังคารนั้นเกิดจากพระศิวะสร้างขึ้น ด้วยการนำเอาหัวกระบือ8หัวมาบด ห่อด้วยผ้าสีชมพู พรมด้วยน้ำอมฤต จากนั้นก็ปลุกคืนชีพ กลายเป็นพระภูมิเทพบุตร ที่มีร่างกายกำยำ คาถาบูชาพระภูมิเทพบุตร เทวราชา ภุมมะเทโว ชัมพุวันโน ชัมพุวัติโก มหิสวาหนัง กัตวา จักวาลานุยันโต อาคะเนยยะทิสายะ ทิตะโกวะ ตังนะมามิหัง หรือ ติหังจะโต โรทินัง สวด8จบ คนเกิดวันพุธ เทวดาประจำตัวคือ พระวุฒเทพบุตร เป็นเทพประจำวันของชาวพุธกลางวัน ที่จะเป็นมิตรกับพระจันทร์ และเป็นศัตรูกับพระราหู ซึ่งตามตำนานเล่าว่า พระวุฒเทพบุตร เป็นโอรสของพระจันทร์และพระนางดารา ส่วนตามตำนานของพระศิวะมหาเทพ พระพุทธเกิดจากที่พระศิวะ ได้นำศีรษะของช้าง17เชือกบด และก็ห่อผ้าสีเขียว พรมน้ำอมฤต จากนั้นก็เสกคาถาแล้วกลายเป็นพระพุทธ เป็นบุรุษที่เก่งด้านเรียนรู้ ฉลาด และมีพละกำลังมหาศาลเหมือนช้าง สุขุมอ่อนหวาน คาถาบูชาพระวุฒเทพบุตร เทวราชา วุฒเทโว หริตะวันโน หริตะวัติโก หัตถวาหนัง กัตวา จักวาลานุยันโต ทักกินะทิสายะ ทิตะโกวะ ตังนะมามิหัง หรือ ปิสัมระโล ปุสัตพุทธ สวด17จบ คนเกิด เทวดาประจำตัวคือ พระคุรุเทพบุตร โดยท่านถือเป็นครูของเทวดาทั้งหลาย ตามตำราพระอิศวรได้กล่าวว่า พระศิวะได้สร้างพระคุรุเทพบุตรขึ้น จากการนำฤาษี19ตนมาปน แล้วห่อด้วยผ้าสีเหลือง คาถาบูชาพระคุรุเทพบุตร เทวราชา คุรุเทโว ปิตะวันโน ปิตะวัติโก กุรุงขวาหนัง กัตวา จักวาลานุยันโต ปัจจิมทิสายะ ทิตะโกวะ ตังนะมามิหัง หรือ พระสัมสัมวิสเทพะ สวด19จบ คนเกิดวันศุกร์ เทวดาประจำตัวคือ พระสุกะเทพบุตร โดยพระสุกะเทพบุตร หรือพระศุกร์ นับว่าเป็นเทพแห่งความรัก คาถาบูชาพระสุกะเทพบุตร เทวราชา สุกะเทโว นีลวันโน นีลวัติโก อุสาวาหนัง กัตตวา จักวาลานุยันโต อุตตรทิสายะ ทิตะโกวะ ตังนะมามิหัง หรือ วาโทโน อะมะมะวา สวด 21 จบ คนเกิดวันเสาร์ เทวดาประจำตัวคือ พระสุรเทพบุตร หรือพระเสาร์ โดยพระเสาร์เป็นเทพผู้อาภัพ มีความเครียดแค้น กายสีดำ ตำราไทยกล่าวว่า พระเสาร์ทรงเสือ และมีในตาที่ดุร้าย คาถาบูชาพระสุรเทพบุตร เทวราชา สุรเทโว กาลวันโน กาลวัติโก พยัคขวาหนัง กัตตวา จักกวาลานุยันโต หรติ ทิสายะ ทิตะโกวะ ตังนะมามิหัง หรือ โสมานะ กะริธาโถ สวด10 จบ